สวัสดีค่ะพี่น้อง ยายเจ๊กเอาหน่อไม้ที่เคี่ยนไว้นะมาต้ม มันเป็นหน่อไม้เผาเนาะพี่น้องเนาะ ก็แค่เผามันบ่ทันได้จืดพี่น้องเฮามาต้มก่อนเนาะพี่น้องเนาะ ต้มให้มันจืดก่อนเด้อพี่น้องเด้อยายเจ๊กสิพาพี่น้องเฮ็ดหมกหน่อไม้เด้อ ค่ะพี่น้อง หน่อไม้เฮาก็ต้มพอแล้วเด้อ พอแล้วเด้อ เดี๋ยวจะมาเบิ่งอีกเด้อพี่น้อง ค่ะพี่น้องใส่ตะไคร้ลงไป สูตรยายเจ๊ก ตะไคร้พริกแห้ง พริกแห้งอยากตำง่ายๆเอาไปแช่น้ำได้เด้อพี่น้องเด้อแต่ว่ายายเจ๊กกินเผ็ดแห้งเด้อจะบอกให้ เผ็ดดี เดี๋ยวให้ยายเจ๊กตำแล้วกันเด้อจังมาเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ ค่ะพี่น้อง ยายเจ๊กบ่มีลูกโดดเด้อมื้อนี้ยายเจ๊กใส่พริกหลาย แล้วก็ ใส่หอมลงไปเด้อพี่น้องเด้อ นี่คือเครื่องแกงพื้นฐานของอาหารอีสานเฮาเด้อพี่น้องเด้อเดี๋ยวให้ยายเจ๊กตำก่อนเด้อ ตำหยาบๆก็ได้เนาะพี่น้องเนาะ มาปรุงเนาะพี่น้องเนาะ ขั้นแรกก็สิใส่ เครื่องแกงของเฮาที่ตำไว้ ตำหยาบๆกับพ่อพี่น้อง บัดนี้น้ำยานางเด้อพี่น้องเด้อยายเจ๊กสิเอาไปล้างโคกก่อนเด้อ ล้างเอาเครื่องแกงเพราะเครื่องแกงเฮาตักออกมาบ่เบิด บาดที่นี่ ข้าวเบื่อเด้อพี่น้องเด้อ ข้าวเบื่อข้าวเหนียวที่เฮาไปแช่น้ำมาเด้อพี่น้องเด้อ คันเฮา ตั้งไฟไปแล้วเฮาต้องหมั่นคนเด้อพี่น้องเดี๋ยวมันไหม้ก้น เดี๋ยวเฮาปรุงเครื่องเลยเด้อพี่น้องเด้อ ปรุงไปเลยเกลือ นิดนึงบ่ต้องหลายเด้อพี่น้องน้อยเดียว ชูรสค่ะ ชูรส ตามมัก ใส่ซ้ำมันสิแซ่บเลยเนาะพี่น้องเนาะ น้ำปลาแดกเด้อพี่น้องเด้อ ใส่ปลาแดกไปนำอันนี้ปลาแดกยายเจ๊กต้มไว้แล้ว ใส่ไป1ทัพพี พอ เดี๋ยวเราจังมาซิมกันใหม่เนาะพี่น้องเนาะว่ามัน แซ่บมันนัวส่ำใดเราปรุงได้พี่น้องเราหมกหม้อ เฮาบ่ได้อัน หมกใบตองแม่นบ่ล่ะ อุ้ย หมู <laughs> ยายเจ๊กสิหมกใส่หมูสับเด้อพี่น้องเด้อเดี๋ยวยายเจ๊กเอาหมูสับออกมาก่อนเด้อ ค่ะพี่น้องยายเจ๊กก็ได้หมูสับมาแล้วประมาณขีดหนึ่งเด้อพี่น้องเด้อยายเจ๊กบ่ได้หมกหลาย คั่วเข้ากันเลยพี่น้อง คลุกให้เข้ากันเดี๋ยวเราไปตั้งไฟเด้อพี่น้องเด้อ ค่ะยายเจ๊กก็คลุกหมูสับกับเครื่องทุกสิ่งทุกอย่าง กับเครื่องปรุงกับหน่อไม้ เข้ากันเบิดเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวยายเจ๊กสิไปตั้งไฟเด้อพี่น้องเด้อ สำหรับอันนี้เด้อพี่น้องเด้อ อีตูกับ ใบมะกรูดเฮาใส่ทีหลังเด้อพี่น้องเด้อ จังค่อยใส่ทีหลังเด้อพี่น้องเนาะเดี๋ยวจะมาเบิ่งเด้อ ค่ะพี่น้องเฮาก็มาตั้งไฟเรียบร้อย คนเรื่อยๆแน่เด้อพี่น้องเด้อย่านมันไหมก้นเพราะว่ามันมีข้าวเบื่อเนาะ ค่ะจะมาเบิ่งตอนมันสุกเด้อ
ค่ะพี่น้องเดี๋ยวเรามาชิมเบิ่งเด้อ แซ่บหรือยังอร่อยหรือยัง มันก็มันจะแซ่บแล้วเนาะพี่น้องแต่ว่าเดี๋ยว พี่น้องปรุงรสเอาเลยเด้อ ตามใจเลยเด้อพี่น้องมักหยัง ยายเจ๊กสิใส่ซีอิ๊วขาวไปหน่อยนึงเด้อ บ่น้อยละพอที่นี่ล่ะ ยายเจ๊กสิตัดน้ำตาลนิดนึงพี่น้อง นิดนึงเนาะ รู้สึกว่ามันขาดสองอย่างนะพี่น้องเดี๋ยวชิมก่อน พอแล้วพี่น้อง แซ่บแล้วแซ่บแล้ว แซ่บแล้วเด้อพี่น้องเด้อน้ำก็แห้งแล้วบัดนี้พอดีพอดี ยายเจ๊กสิใส่ผักอีตูกับไอ้ใบมะกรูดเด้อพี่น้องเด้อ พี่น้องมีผักขะแยงก็ใส่ไปนำเด้อพี่น้องเด้อผักขะแยงแซ่บคือกันเด้อ มีลูกโดดก็ใส่ไป
แซ่บแล้วค่ะยายเจ๊กสิปิดไฟแล้วเด้อ ค่ะพี่น้อง หมกหน่อไม้ใส่หมูสามชั้นของเฮาก็เสร็จเรียบร้อย พร้อมรับประทาน พร้อมกินเลยเด้อพี่น้องเด้อ กินกับข้าวเหนียวฮ้อนๆนึ่งมาใหม่ๆพี่น้อง ค่ะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะคะพี่น้อง ขอบคุณสำหรับการกดไลค์กดแชร์นะคะบ่ว่าสิเป็นฝั่งไทยฝั่งลาวฝั่งใดก็ช่างนะคะ อยู่ในโลกนี้นะคะ อยู่หลืบใดแจใดก็ช่าง ขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องเด้อสำหรับคลิปนี้ยายเจ๊กคงต้องลาไปก่อน สวัสดีจ้า